สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้มาลุงจะพามาทำเมนูสะเดาผัดกะปิ เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดโปรด รสชาติเข้มข้นหอมอร่อยจัดเต็ม รับรองข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นสะเดา อันนี้คือตามชอบได้เลย ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะทุกคน ผงปรุงรส น้ำมันกะปิอย่างดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว หอมแดง กระเทียม พริกนะคะ แล้วก็หมูสามชั้น ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของหมูสามชั้น แร่ในส่วนของหนังหมูออกก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะเหนียว หั่นหมูให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มาก หั่น3ชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาละลายกะปิเตรียมไว้ แม่ลุงใช้กะปิอย่างดีครึ่งช้อนโต๊ะ ละลายกับน้ำเตรียมไว้ก่อนนะคะ เวลาเราไปผัดเนี่ยจะได้ละลายได้ง่าย ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ มาตำในส่วนของเครื่องแกง แม่ลุงใช้พริก2ตัวก็จะมีพริกจินดาแดงผสมกับพริกขี้หนู หอมแดงกระเทียม แม่ลุงจะซอยตะไคร้ใส่ลงไปด้วยกลิ่นจะได้หอม สักประมาณ 1-2 ต้น ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลย ในส่วนของสะเดาแม่ลุงจะไม่เอาไปผัดเลยจะเอามาลวกก่อนนะคะ เวลาเอาไปผัดเนี่ยเขาจะได้ไม่ขมมาก ปรุงรสชาติก็ง่าย ทานก็ง่ายด้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปก่อนเวลาลวกออกมาแล้วสีจะได้สวย แล้วค่อยตามด้วยสะเดา ถ้าอยากให้สะเดาไม่ขมมากก็ลวกให้นานหน่อย อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการลวกด้วย พอได้ตามที่เราต้องการแล้วตักขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็น พอสะเดาของเราเย็นตัวลงแล้วก็นำมารูด รูดเอาทั้งดอกแล้วก็ใบเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินใบก็ไม่ต้องเอา สรรพคุณของสะเดาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ไม่ต้องพูดหลายๆคนก็รู้นะคะ และที่สำคัญช่วยเป็นยาระบายได้ด้วย จะเอามาลวกกินกับน้ำพริก ทำสะเดาน้ำปลาหวาน หรือว่าเมนูอื่นๆก็อร่อยดีค่ะ นำเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ เอามาผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอมดีซะก่อน เครื่องแกงหอมได้ที่ดีแล้วใส่หมูสามชั้น ผัดให้สุกสักประมาณหนึ่งก่อนนะคะ พอสุกได้ประมาณนึงแล้วก็ใส่น้ำล้างครก ผัดหมูสุกได้ที่ดีแล้วใส่กะปิลงไป ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ลองชิมรสชาติดู พอได้รสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้แล้วก็ใส่เป็นใบมะกรูดฉีก แล้วก็สะเดา คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูสะเดาผัดกะปิ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ รสชาติอร่อยแถมมีประโยชน์ รสชาติก็จะได้ความขมจากสะเดา หอมกลิ่นกะปิ แล้วก็มีความกลมกล่อม คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยยกนิ้ว อยากให้ลองเอาไปทำกันดูค่ะ รับรองจะติดใจ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ